เราหลังจากที่เรากินทุเรียนเสร็จเดี๋ยวเรามากินขนมไส้ดีกว่า ขนมไส้เด้อพี่น้อง ขนมไส้ เอาไม่ออก บางทีเราก็ลืมชื่อแหละขนมไส้อะ ติดตามให้ด้วยนะ แหม
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียน
ไม่มีช้อนนะคะ
ว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โอ้เป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักถึงลง ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ได้ เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเห็น
ดึงไม้ออก
แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่รอวันลม
โอ้ย
รักผมเมื่อคราวกระเป๋าเป็นแบนถูกแฟนตีจาก
ถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วยนะคะ
เอาต้น ยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดมแต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จม ขา
เคยกินไหมขนมไส่ไส้แบบเนี้ย
ดคนรู้ ใจ
เปิดต่อไป อ่ะแกะมั่วแล้วฉันอ่ะ เหมือนแกะทุเรียนเลย
เวอร์ชัน
ครับผม
กับดนตรีใหม่เลยนี่ดนตรีใหม่ทั้งยวงเลยนะเออทำไมถึงเลือกเพลงนี้มา
ใช่ครับใช่ครับ
cover
จริงๆเพลงนี้ได้ฟังตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าพี่เอกราชบ้านคุณแม่เขาอยู่หมู่บ้านตรงข้ามกับหมู่บ้านผมเลยครับอยู่สุวรรณภูมิ101นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยได้ซึมซับกับ ผลงานเพลงนี้
เราชอบกิน
มาตั้งแต่เด็กน้อย
ตรงไส้มัน
อ๋อคือเพลงดังประจำถิ่นเลยว่างั้น
ใช่ครับผม
เฮ้ยนี่เด็กบ้านเราเขาเลยมาเปิดเพลงนะคนบ้านเราอย่างเงี้ยเราให้ฟังก็เป็นเพลงที่ประทับใจตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาซึมซับแล้วก็ได้มาร้องนะครับเพลงนี้คุมร้องนานมากเพราะว่าต้นฉบับ พี่เอกราชเนี่ยทำไว้ดีมากๆนะครับแล้วก็ครูเนี่ยคุมร้องไว้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ทีนี้ผมกับอาจารย์กิ่งเข้าเนี่ยก็พยายามหาวิธีจะทำยังไงถึงอาจจะไม่ได้ดีเท่าต้นฉบับแต่ขอให้ทำออกมาให้มันดีที่สุดสำหรับเรา
อ่า ครับ ให้ มันเป็นในตัวเรามากที่สุดเป็นสะท้อนถึงความ
ครับผมคืออัดแล้วแก้ใหม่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 อย่างเงี้ยครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากๆต้องร้องเป็น
อ๋อฮะ
ขออภัยค่ะ
ตัวเองถึงจะมีความแตกต่างจากต้นฉบับเวอร์ชัน
เสียงลายเพื่อน
อ๋อ
นะครับด้วยนี่มีดนตรีใหม่ที่เป็นกลิ่นอายของความเป็นอีสาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกับขนม
แล้วก็เพราะว่าดนตรีเป็นดนตรีแบบ ลูกทุ่ง
ไส่ไส้
นะครับแล้วก็อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นอายเป็น
งั้นเราก็ ตัวลาไปก่อนนะคะ
มีพิณมีแคนเข้ามาด้วยก็
บ๊ายบาย
อืม
เลยจะเป็นแบบอีสานอีสานขึ้นมาหน่อยนะครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้
อืม